สวัสดียามเช้านะคะ อันนี้เราจะมาอวดความสวยงามริมหน้าต่างห้องนอนนะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้ เปิดหน้าต่างว้าว ดอกจาน บานเต็มเลยต้นอยู่หลังห้องบ้าน ที่อยู่ริมหน้าต่าง สวยงามมากมากๆเลยค่ะ นั่งมองยืนมองมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอดใจไม่ได้เลยถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ดูความสวยงามของดอกจาน สวยมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่แบบ คือเป็นดอกไม้ในหัวใจแล้วก็เป็นดอกไม้ที่ชอบมากตั้งแต่เด็ก เพราะชอบสีสันของดอกนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเช้ามาวันนี้เพิ่งมาเปิดหน้าต่างแบบเพิ่งตั้งใจเพิ่งสังเกตเห็น โอ้ มันบานเต็มต้นแล้วนี่ ก็เลยได้ถ่ายรูปเพื่อที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นคลิปเล็กๆสั้นๆ เอาความงามของดอกไม้มาอวดเพื่อนๆนะคะ เช้านี้วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ซื้อหวยให้ถูกหวย ทำธุรกิจก็ให้รุ่งเรือง มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับลูกกับหลานกับสามีนะคะ ใครที่ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ อันนี้บรรยากาศยามเช้า วันสดใส ทุกวันทุกวัน คลิปนี้ก็ผ่านแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้อาจจะมีการได้ไลฟ์สดพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากมาคุยด้วยกันนะจ๊ะ ทักทายกันได้นะคะที่ไลฟ์สดวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ จากนิษานะคะ